สวัสดีครับผม พบกับผมเนาะครับต้นวัตถุมงคลและเครื่องรางนะครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่งเหรียญนะครับ พระนะครับ ของหลวงปู่วัดสว่างคำเหมือดแก้วนะครับ ที่คนรู้จักเล่าดีครับ บ่ว่าบ้านนครบ้านนาคำบ้านปะโอบ้านปะกุงนะครับ บ้านคำมะฮูนะครับ ที่รู้จักเล่าดีนะครับหรือว่าบ้านห้วยเม็กเนาะครับ ในนามหลวงปู่ หลวงปู่จันดานะครับ อายุ เจ็ดสิบแปดปีนะครับแต่ตอนนี้หลวงปู่เพิ่นกะ บ่อยู่แล้วนะครับเพิ่นก็ได้มรณภาพไปหลายปีแล้วแต่ความเคารพและศรัทธาก็ยังมีอยู่ กับหลวงปู่นะครับ มื้อนี้ก็สิได้นำมาเหรียญมี สองเหรียญครับนำมาเปรียบเทียบใส่กันครับ เหรียญทางขวามือท่านเบิ่งทางโทรศัพท์นี่ทางโทรศัพท์นี่ผม ได้มาโดนแล้ว แล้วทางซ้ายมือผมหัวก็ได้มานะครับ ได้มาเหรียญละสองร้อยนะครับ พระหลักร้อยนะครับแต่พุทธคุณหลักล้านนะครับ ประสบการณ์มีนะครับ ของหลวงปู่จันดานะครับ กสิพามาเบิ่งข้างหน้านะครับ เบิ่งเข้าโค้งหน้าของหลวงปู่นะครับ เบิ่งเข้าโค้งหน้าของหลวงปู่กับเหรียญนี้นะครับ แป๊บนึงครับที่ซูมให้เบิ่ง แตกต่างกันหลายนะครับ เพราะว่าที่เข้าโค้งรูปหน้านะครับหรือว่าอาจจะ เฮ็ดคนละบล็อกคนละยาม คนละพิมพ์ผมก็บ่รู้คือกันนะเดี๋ยวผมสิศึกษาอีกมาอีกนะครับอีกเทื่อนึงแต่นี่ก็สิมาพามาเบิ่งก่อนครับ เบิ่งอักขระความชัดเจนนะครับ ตัวหนังสือนี่อยากจะแตกต่างกันหลายอยู่ครับผมเบิ่ง นะ ไอ้ทางเหรียญที่ทางขวามือนี่นะครับ ใส่โดนแล้วอาจจะบ่ชัดแต่เบิ่งตัวหนังสือและตัวอักขระนะครับแตกต่างกันหลาย แต่ผมบ่รู้ว่าสองเหรียญนี้สิทันหลวงปู่บุญหมดบ่ แล้วก็ให้มาเบิ่ง เม็ดไข่ปลาเด้อครับ เม็ดไข่ปลานี่ครับ แตกต่างกันหลาย ทางซ้ายมือนะครับ เป็นเหรียญเม็ดไข่ปลาอยากเม็ดใหญ่และเม็ดไข่ปลาที่บ่เต็มนะสังเกตเบิ่งนะครับอันนี้ผม นำมาผมสิบ่ใส่ปากกาเดี๋ยวมันสิบังนะครับ งามๆครับเหรียญ และทางขวามือจะเป็นเม็ดไข่ปลาที่นะครับที่ยิบเลยนะสังเกตมั้ยนะครับเม็ดไข่ปลาที่ที่ยิบเลย นะผมสิบ่จับนะครับให้สังเกตให้เบิ่งเอานะครับ เรียนชัดเรียนเบิ่งงามครับเรียนเบิ่งง่ายๆครับของหลวงปู่จันดาครับ นะครับ สวยๆครับเหรียญสวยแล้วแต่คนมากนะครับ เบิ่งนะครับเม็ดไข่ปลาสองเหรียญนี่แตกต่างกันหลายนะครับ กับเข้าโค้งหน้า ทางซ้ายมือนี่ยังหนุ่มๆอยู่ทางขวามือนี่เพิ่นอาจสิมีอายุแล้วนะ ผมก็เลยว่ามันน่าจะคนละ บล็อก ก็สิว่าหน้าคนละบล็อกเป็นหยังเบิ่งเม็ดไข่ปลา นะครับ กับเบิ่งรูปลักษณะโค้งโค้งหน้าของหลวงปู่แล้วแตกต่างกันหลายเนาะครับ อันนี้ผมบ่รู้ว่าอันไหนสิรุ่นแรกหรือหรือสิรุ่นรองๆนะผมก็บ่รู้ ผมก็สิ เอาขึ้นเบิ่งให้เบิ่งชัดๆเลยนะ นะครับ นะครับผมนะ สวยครับเหรียญ แต่นี่เหรียญนี่หลวงปู่ยังอย่างนุ่มอยู่เด้ครับถ้าเราอยู่หลาย แต่เพิ่นยังไม่อยู่แล้วแหละ นะครับ เรื่องประวัตินี่ไปศึกษาด้วยครับ <laughs> ผมก็บ่กล้ากล่าวปานใดเพราะผมบ่รู้หลาย นะครับเบิ่งเม็ดไข่ปลาครับแตกต่างกันหลาย เหรียญนี่ หรือสิเป็นเหรียญเขาเฮ็ดเพิ่งเฮ็ดมาใหม่ผมก็บ่รู้เนาะ ผมนำมาศึกษาซื่อนะครับ เบิ่งทางข้างครับเหรียญยังมีไม้ยังหนาๆอยู่นะครับ เหรียญสิทันหลวงปู่บ่ทันนี่ผมบ่รู้นะครับอันนี้ผมก็ซื้อนำมาศึกษาเดี๋ยวผมสิศึกษาอีกเทื่อนึงถามอ้ายเพิ่นรู้จัก น่ะนะครับ ทางหลังก็สิเขียนว่าวัดสว่างคำเหมือดแก้วนะครับอำเภอห้วยเม็ก จังหวัดกาฬสินธุ์ นะครับ บึงอัคราครับ สวยงามครับ บึงทางข้างนะครับ ได้เขียนว่ารุ่นหนึ่งนะครับพศสองห้าสองแปดจักปีแล้วครับ นับถอยหลัง <laughs> นะครับ รู้หลายปีเลยเด้อครับนี่เรียน แต่บ่รู้แหละแต่มันบอกเดียวกัน แต่มันแตกต่างกันไปถึงหน้ามึงครับ เดี๋ยวที่ภาพมาเบิ่งเหรียญที่สอง เนี่ย เบิ่งครับ เนื้อนี่เป็นเนื้อเหรียญทองแดงบ่ครับผมบ่รู้นะทองแดงทองเหลืองผมบ่รู้ มีหลายเนื้อเนื้อฝาบาทก็มี แต่เนื้อฝาบาทผมทันได้เดี๋ยวผมสิไปหามาอยู่ แต่เหรียญนี่เก่าแล้วครับ โดนแล้วพวกเนี้ย โดนแล้วครับ คนใส่โดนแล้วพวกเนี้ย เบิ่งเม็ดไข่ปลานะครับ ตัวนี้ที่ยิบเลย แต่กะสิรุ่นใดรุ่นใดกะอยู่กับความศรัทธาเนาะครับ เราศรัทธาหลวงปู่ก็ ดีสุดเหรียญครับ อันนี้ก็นำมาศึกษาหาความรู้เด้อครับ แต่เรื่องประสบการณ์นี้ก็ มีหลายครับแต่ผู้เคยประสบ เหตุการณ์กับผู้บ่ประสบก็ มีข่าวข่าวลง เฟซบุ๊ก ก็มีนะครับ เหรียญของเรา อันนี้ก็นำมา ศึกษาหาความรู้ครับ ชัดปะครับกล้องชัดบ่น่าจะชัดเนาะ เบิ่งครับเบิ่งเม็ดไข่ปลาแตกต่างกันเลย เบิ่งสองเหรียญนี่ เดี๋ยวผมนั่นกล้องจะเข้ากัน งานครับผมถอยหลัง เดี๋ยวถอยหลังซูมหนึ่งก่อนครับอ่าทีนี้ชัดสองเหรียญนี่นะครับเบิ่งครับ แตกต่างกันเลยครับ ผมการันตีให้บ่ได้เด้อว่ารุ่นในรุ่นแรก <laughs> นะครับ แต่ผมก็สิไปศึกษาเดี๋ยวผมสิลองไปถามอ้ายเพิ่นเบิ่งอยู่ แตกต่างกันอีหลีเด้ครับเบิ่ง นะครับ คือนั่นเหรียญรูป ไข่เนาะครับ แม่นบ่ <laughs> กันว่าบ่ถือก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อครับผู้ใดมีความรู้ก็บอกผมนำนะ ผมมาทำ YouTube นี่ผมบ่ได้มาหยังผมมา ทำ YouTube เป็นการศึกษาแลกเปลี่ยนความรู้นะครับ เบิ่งครับทั้งข้าง นะ เบิ่งอักขระชัดๆเลยครับ นะครับ มีอีกทีนึงครับ กล้องซูมนะครับ เลาะๆแถวบ้านนี้รู้จักเราดีครับ หลวงปู่จันดา คือเบื้องเรียนที่สองนะครับแตกต่างกันหลายครับเบิ่ง ผมใส่ฝ่ามือให้เบิ่งนะเอา ก็จะชัดนะครับนิมนต์หลวงปู่ครับ <laughs> เดี๋ยวขอครับผม เดี๋ยวผมสิไปศึกษาอีกเทื่อนึงเด้อครับ ว่าเหรียญแท้เล่ารุ่นแรกที่เล่าปลุกเสกเดียวอะสิเบิ่งแนวใด นะครับ ผมสิศึกษาอีกเทื่อนึงว่าเป็นเหรียญแบบใด แต่ดีสุดเหรียญครับถ้าถามแล้วก็ดีหมดครับถ้าหลวงปู่ปลุกเสก <laughs> แต่ว่าเป็นเหรียญหลวงปู่ นะครับกะ มื้อนี้กะ บ่มีหยังหลายดอกครับนำเหรียญของเงิน วัดใกล้ๆบ้านมาให้เบิ่งนะครับบ่ไกลบ่ไกลนะครับ หลวงปู่จันดานะครับ ชื่อแท้นี่เต็มๆนี่ก็ จำบ่ได้ครับลืม นะครับ ก็เดี๋ยวผมสิศึกษามาอีกเทื่อนึงนะครับเดี๋ยวก็ สิไปหามาอีกจัก สองสาม เหรียญอยู่ นะครับอันนี้อีกสองเหรียญก็นำมาศึกษาก่อน นะครับแบ่งปันความรู้นะครับผู้ใดมีความรู้ก็แนะนำผมนำ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับก็ขอบุญบารมีของหลวงปู่จันดานะครับ ปกป้องพี่น้องสุผู้สุคนนะครับ จะมีความรักและความศรัทธาในหลวงปู่นะครับ คันบ่แล้วก็บ่ไกลดอกครับ ก็อยู่เราก็วัดก็อยู่เราก็อยู่ใกล้ๆนี่นะครับ ผู้ใดก็มีเวลาก็เข้าไปกราบได้เด้อครับมีหุ่นบุญนะครับหุ่น ขี้ผึ้งนะครับแล้วก็มีอัน นี่ก็เขาเอิ้นนี่ก็พระธาตุลาวอยู่ มีเจดีย์ใส่อยู่ครับ อาทิของลาว มีทั้งหุ่นขี้ผึ้งกับหุ่น หล่อทองแดงบ่นี่ผมบ่เคยเข้าไปจักเทื่อ ผู้ใดอั่นแวะเวียนมาใกล้ๆก็เข้ามากราบสักการะเพิ่นได้เด้อครับ กะมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับสวัสดีครับ